ทำไมการศึกษาค่อนโลกจึงคุณภาพต่ำ คำตอบประโยคเดียวคือ เพราะไม่ได้เน้นที่การเรียนรู้เป็นหัวใจ ถ้าจะให้คุณภาพการศึกษาคุณภาพสูงทำอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น ความท้าทายอย่างยิ่งของครู และผู้บริหารโรงเรียนและพวกเราทุกคน
ประเทศไทยเนี่ยผลการสอบพิซซ่าเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ลำดับท้ายๆหน่อย เมื่อเราเอาข้อมูลเหล่านี้มาวิเคราะห์โรงเรียนในประเทศไทยเนี่ยเราพบว่าโรงเรียนที่ทำคะแนนได้ดีๆเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเมือง การเรียนรู้ของเด็กโรงเรียนในเมืองกับชนบทเนี่ยต่างกันถึง 2 ปีการศึกษานะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็น่าตกใจมากนะครับถ้าโรงเรียนเหล่านี้ถูกปล่อยไปเรื่อยๆช่องว่างความห่างของการเรียนรู้ของเด็กเนี่ยมันก็จะน่าจะห่างไปเรื่อยๆ สำหรับโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเองก็มีแนวคิดในการที่เราจะพัฒนาครูโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ได้ทำงานร่วมกับ 5 เครือข่ายที่แต่ละเครือข่ายเนี่ยก็จะมีทักษะสำคัญในการที่จะไปช่วยไปโค้ชคุณครูให้สอนเด็กในลักษณะของ Active Learning
สิ่งที่ Starfish เข้าไปช่วยทำก็คือให้โรงเรียนเนี่ยทำแผนตรงเนี้ยให้มันมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น เราจะพัฒนาผู้เรียนเราจะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นตามอัตลักษณ์ของเรา
ความเหลื่อมล้ำเสมอภาคเนี่ยต้องพัฒนาผู้เรียนทั้งแนวกว้างและก็แนวลึกเรามองผู้เรียนเป็นหลักก่อนเราเอาบริบทของผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ
คุณครูต้องสนับสนุนให้เด็กนักเรียนนะคะ เรียนในสิ่งที่ตนเองชอบนะคะ และเมื่อเขาทำได้มีความประสบความสำเร็จแล้วนะคะ เขาก็จะเห็นคุณค่าและมีความภูมิใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้นค่ะ หนูอยากจะขอบคุณโรงเรียนลำปลายมาศนะคะ ที่ได้ให้โอกาสโรงเรียนหนูนะคะ เปลี่ยนแปลงนวัตกรรมของโรงเรียนค่ะ เป็น 3 นวัตกรรมนะคะ นั่นก็คือจิตศึกษา PBL และ PLC ค่ะ
คุณครูจะคอยสนับสนุนเราในสิ่งที่เราชอบค่ะ ฝึกให้เราเนี่ยมีทักษะการฟัง ทักษะการคิด ทักษะการพูดนะคะ แล้วก็ทักษะการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มค่ะ
ทุกคนมีความสุขมากเลยค่ะ แล้วก็ สนุกสนานเมื่อได้เห็นอุปกรณ์ใหม่ ๆ ของคุณครูค่ะ
เมื่อก่อนนะคะ โรงเรียนของเราจัดการเรียนการสอนในคาบลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เป็นการเรียนในชั้นเรียน เน้นสอนตามหนังสือใบงานมากกว่า ให้นักเรียนทำกิจกรรมค่ะ แล้วพอกิจกรรม Maker เข้ามานะคะ มันก็ทำให้หนูมีความสุขค่ะ เพราะว่าหนูได้เรียนอย่างที่หนูอยากเรียนค่ะ สุดท้ายนี้หนูขอขอบคุณกสศที่สนับสนุนพวกหนูมาตลอด และให้โอกาสหนูได้มายืนบนเวทีนี้ เรียนในสิ่งที่หนูชอบ ให้หนูได้เรียนรู้ในกิจกรรมสนุกๆและทำให้หนูมีความสุขขอบคุณค่ะ
ครูต้องรีบใช้โอกาสที่จะพัฒนานักเรียนที่เริ่มตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยแหละค่ะ เริ่มเปลี่ยนที่คุณครูนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะบังเกิดผลที่กับนักเรียนเอง
ซึ่งคุณครูและทีมรวมถึงผู้บริหารผอ.ที่จะต้องมาร่วมกันคิดมาร่วมกันออกแบบชั้นเรียนว่าชั้นเรียนวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง คุณครูจะต้องไปคิดสถานการณ์ปัญหาไปคิดแผนไปคิดสื่อเพื่อที่จะออกแบบชั้นเรียนให้ชั้นเรียนนี้ออกมาดี
เพราะฉะนั้นผมมีความเชื่ออย่างนี้ว่าผมต้องทำได้ เด็กของเรามันต้องพัฒนาได้
ถ้า 10% นี้นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะครับทั้งระบบการบริหารจัดการโรงเรียนเพื่อนำไปสู่การพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เทคนิคการเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนของครูในชั้นเรียนเนี่ยก็จะเป็นต้นแบบที่สำคัญ โครงการนี้เนี่ยเราก็หวังว่าจะมีการขยายผลสพฐเองเนี่ยก็น่าที่จะนำแนวคิดเหล่านี้ทำงานต่อได้ คาดหวังว่าผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยจะเกิดขึ้นจริง ถ้าเกิดว่าการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนทุกวิชาคิดวิเคราะห์ได้ คิดเชิงสร้างสรรค์ได้เนี่ยเราก็หวังว่าเด็กก็จะเรียนรู้แล้วก็ทำวิชาทุกวิชาที่เขาเรียนเนี่ยได้ดีด้วย